ประสบการณ์การท่องเที่ยวของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอย่างของเราอะเรารู้สึกว่าทุกๆ ครั้งที่ไปอะมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ spend time กับตัวเอง การท่องเที่ยวมันไม่ใช่แค่การพักผ่อน มันเป็นการที่เราได้ไปมีช่วงเวลาที่ดีหรือว่า moment ที่ดี
การท่องเที่ยวมันทำให้ผมได้มีการใช้เวลาที่ดีกับครอบครัวได้อยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็มีความสุขร่วมกันครับ
พี่จะมี girl gang เป็นผู้หญิง 10 กว่าคนเลยนะคะ การไปเที่ยวเนี่ยบางทีเราแลกเปลี่ยนความรู้สึกร่วมกัน มันทำให้เราเนี่ยได้มารวมตัวกัน get together อีกครั้งหนึ่ง
สถานการณ์โควิดระบาดนี่นะครับในช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมานะครับลูกค้าหายหมดเขาจะต้องหาช่องทางที่เป็น OTA ซึ่งวันนี้เป็น OTA ที่มาจากต่างประเทศแทบทั้งสิ้น
ค่าคอมมิชชั่นกับแพลตฟอร์มที่เป็น OTA ของเจ้าใหญ่ๆ จ่ายมากถึง 40% ก็มี
รายได้เนี่ยลดลงอยู่แล้วเพราะห้องพักขายได้น้อยนะคะขายไม่ได้ โรงแรมเล็กจะมีอำนาจต่อรองน้อยกว่าโรงแรมใหญ่
ธุรกิจท่องเที่ยวของเราเนี่ยครับรุนแรงถึงขนาดที่บางโรงแรมเนี่ยต้องปิดชั่วคราวหรือปิดถาวรไปเลยก็มีนะครับ
ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเป็นธุรกิจหลักที่ประสบปัญหามากถึงเวลาละที่ Robinhood เนี่ยเราต้องคิดและต้องช่วยเหลือพวกเขาละวันนี้ ความตั้งใจนะฮะมันคล้ายๆกับตอนที่เราทำฟู้ดตอนนั้นเราใช้เวลาในการ develop เนื่องจากมันมีหลายฟังก์ชันนะไม่ว่าจะเป็นจองตั๋วเครื่องบินนะครับจองห้องพักนะครับจองทัวร์ activity จองรถในการเช่าและอีกอันหนึ่งคือ insurance นะครับท่องเที่ยว insurance ทั้ง5 service หรือ 5 บริการเนี่ยเราใช้เวลาประมาณสัก 4 เดือนในการทำ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราคิดขึ้นมาก็คือตั้งใจอยากจะให้พี่ๆเขาไม่ต้องมี cost เพิ่มเติมในการที่ไปใช้แพลตฟอร์มแพงๆ แต่ว่ามาใช้กับ Robinhood นะ Robinhood เป็นแบบเราพยายามพัฒนาหลาย ๆ อย่างเพื่อให้พี่ๆเขาได้ใช้งานจริง ๆ ค่ะ
จุดแข็งของ Robinhood Travel นะฮะข้อแรกเราไม่มีการคิดคอมมิชชั่น ข้อที่ 2 เงินเข้าโรงแรมเร็วหลังลูกค้าเช็คเอาท์ภายใน 1 ชั่วโมง ข้อที่ 3 เรามีระบบ Extranet ซึ่งสามารถให้โรงแรมเข้ามาจัดการเรื่องกำหนดค่า pricing และสามารถจะ bundle package ได้ด้วยตัวเองเลยครับ ข้อที่ 4 เรามีระบบการจัดการในการทำ Digital Marketing ให้กับโรงแรมทุกๆ ขนาดไม่ว่าเล็กกลางใหญ่ ข้อ 5 เรามีการเอาข้อมูลนะครับกลับมาให้โรงแรมสามารถที่จะกลับมาทำโปรโมชั่นให้กับลูกค้าในอนาคตของเขาได้
ภูมิใจมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์มนี้นะคะ Robinhood Travel เราอาจจะไม่ใช่แพลตฟอร์มที่ยิ่งใหญ่อะแต่ว่าเราอะมีความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
เราดีใจนะครับที่มีส่วนช่วยทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยได้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งครับ
อย่างที่เราทราบนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมันคือ Land of Smile ถ้า Robinhood เราเนี่ยสามารถที่เข้าไปช่วยให้ผู้ประกอบการได้มีรอยยิ้มได้ เราก็เชื่อว่าผู้ประกอบการจะส่งต่อรอยยิ้มกลับไปสู่ลูกค้าหรือคนท่องเที่ยวได้ แล้วประเทศไทยจะเป็น Land of Smile อย่างแท้จริง Robinhood Travel พร้อมแล้วครับ